สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่าง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปกินข้าวทุกร้านที่มีในเกมกัน เย่ๆก็คือสอนเสร็จแล้วนะวันนี้ฉันสอนเสร็จแล้วพาเพื่อนไปกินข้าวดีกว่า นี่เลยเดี๋ยวจะเอารถให้ ฉันสามารถเสกรถได้นะเพื่อน จริงเหรอ จริงสิปะปะปะ เราก็จะมาเสกรถโชว์เพื่อนกันแล้วก็พาเพื่อนไปกินข้าวทุกร้านซูชิด้วย ก็คืออะไรที่มันเป็นแบบพวกเป็นของกินนะ จัดมาให้หมดท้องแตกก่อนนะวันหนึ่งอ่ะมา เสกรถเสกรถ เอารถไหนดีอ่ะ อันนี้แล้วกันนั่งได้กี่คนโอ้โหไม่ได้อ่ะรถคันนี้ ดูเหมือนจะไม่ได้อะเอาคันนี้แทน โอ้ยเฮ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 ้ย กลัวอะไร ไม่ต้องห่วงหรอกนะเพื่อน เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปกินอย่างดีเลย จุกแน่วันนี้ มาร้านแรกเลยก็คือที่เราขับผ่านซูชินั่นเองโหถ้าเป็นชีวิตจริงคือแบบวันเดียวก็แบบโอ้โห เหมือนท้องอ่ะ ไปไปไป เร็วทุกคนลงมาลงมา นี่ โอ้โห ไปกันหลายคนเลยนะวันนี้ ไปไปค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินเข้าร้านซูชิ ร้านเปิดหรือยังคะเนี่ย โอ้10 โมงครับอ้าว งั้นไปกินที่อื่นก่อนละกัน10 โมงค่อยมากินที่นี่อ่ะไป แบบพาเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วร้านยังไม่เปิดคือเสียดายแย่เลยนะ อ่ะ ก็คือถ้าเป็นชีวิตจริงฉันก็จะนั่งรออยู่หน้าร้านจนกว่าจะร้านจะเปิดอ่ะ ไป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 ที่คาเฟ่ ไปกินดีกว่า ทุกคนสั่งเอาเลยนะจะกินอะไร อ่ะไป กินข้าวทุกที่ ไม่จำเป็นต้องสั่งทุกเมนูนะ สั่งแค่ทุกที่ก็พอแล้วแบบพออิ่มเมื่อไหร่ก็จบเลย อ่ะ นี่ที่คาเฟ่เอลมีการขับรถดีๆด้วยนี่ นี่อ่ะจึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวขยับรถก่อน นี่ไงนี่ไงไปไป นี่อ่ะทุกคน ลงมาลงมาลงมา ลงมาทานข้าวกันทุกคน โอเคจ้า อ่ะโอเคนะ ก็สั่งอาหารเลยเพื่อน กินอะไรกัน ฉันกินไอติม อันนี้โหอยากกินมาก อ้าวอีกคนนึงไปนั่งอีกโต๊ะหนึ่งเพราะว่าแบบที่ไม่พอไงเออไม่เป็นไรกินกินกินอร่อยจังเลย อร่อยจริงๆเลยนะ ฉันบอกเลย อ่ะอิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วร้านแรกฉันอิ่มแล้ว เอ้ยคิดตังค์ก่อนค่ะ โอ้ไม่นะฉันลืมคิดตังค์ขอเอาเงินสดมาแป๊บหนึ่งนะครับ แบบ ช่วงนี้ด้วยอะค่ะใช้เงินสดอันนี้อะค่ะ เอาไปเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ อ่ะ ทุกคนอิ่มแล้วก็รีบๆเดินออกไปนะจ๊ะฉันไปรอที่รถก่อน ฉันก็อิ่มแล้วนะ ฉันอิ่มแล้ว ฉันอิ่มแล้ว อิ่มแล้วยังไม่ลุกกันอีก อ่ะ อิ่มแล้วก็มาทุกคน นั่น นี่เดี๋ยวฉันไปตามเพื่อนอีกคนหนึ่งก่อนนะ โอ้ยเธออิ่มแล้วเหรอ เธอปากบอกเธออิ่มแล้วแต่เธอกลับยังกินอยู่ ฉันเลี้ยงนะวันนี้ ทุกที่เลย มาไป อยู่ที่ไหนบ้าง ไปขับรถ ไป โอ้โห จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เออ นี่นี่นี่ ร้านนี้ร้านนี้ ที่ยูมาร์ท ก็ตามหาไปเรื่อยๆ ก็จะเจอนะ โอ้โห เหมือนแบบนี้ ชินกับการขับรถมากๆ อันนี้ก็แค่เอาในเมืองก่อนนะ โอ้ยเมื่อไหร่จะ10 โมงเนี่ย เดี๋ยวพามากินซูชิ อ่ะ สั่งอะไรกันเลยเพื่อน อ่ะ เอานี้ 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 เพื่อนเรามากันกี่คน หนึ่ง เอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตอนนี้มีของกี่อย่างในกระเป๋าสี่อย่างซื้ออย่างหนึ่ง อ่ะ มาแล้วเพื่อน เอาไป เอาไปหนึ่งคน แล้วก็คนนี้ เอาไปเลย นี่ แล้วก็ เธออีกคนนึง เอาไป แล้วก็เธอ เอาไป ส่วนฉันก็กินแซนด์วิช อร่อยจังเลย จ่ายตังค่ะ จ่ายตัง เกือบลืมจ่ายตังค์อีกแล้ว อ่ะ เอาไปเลยค่ะ นี่ค่ะเงินสด ขอบคุณค่ะ มาใหม่ได้นะคะ ค่ะ ค่ะ โอเค เพื่อนไปกันต่อ หิวแล้ว ยังไม่อิ่มอีกเหรอ ใช่ใช่อ่ะแล้วเมื่อกี้บอกอิ่ม เอาไว้อิ่มแค่ขนมน่ะ อ่ะโอเค โอเค งั้นเราไปต่อที่ร้านร้านหนึ่งกันที่อยู่โคตรไกล ไกลในตัวเมืองมาก ไป ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถรถรถ ไปไปไปดิ ไปดิ ร้อนตัวทำไมเนี่ย ไปดิ คุณเสื้อเหลืองสวัสดีค่ะ มีแบบมารยาทดีมาก ฉันไปผิดที่หรือเปล่าเนี่ย ฉันขอกลับรถก่อนนะ ไม่มีใครเห็นหรอก ไปอย่างนี้แหละ โอ๊ย ไป ไฟเหลืองฉันไม่รอนะ ไฟเหลืองฉันไม่รอนะ ขับรถผิดกฎหมาย ไม่ได้ อันนี้ก็แค่ในเกมนะ เฮ้ย ไปเร็วๆดิ แซงซะเลยนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเรามาขับรถแข่งกับเขา ไม่เป็นไรนะ กลัวโดนชนอ่ะ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จำร้านไม่ได้ว่ะ ร้านมันอยู่ตรงไหนวะ ร้านมันอยู่ตรงไหนก่อน กวนกลับไปก่อน เดี๋ยวจะรอร้านซูชิเปิดแล้วค่อยไปกินที่นั่นดี เดี๋ยวค่อยกลับมากินซูชิ อ่ะ ง่ายๆเลย ไม่รออ่ะ หิวจัด หิวจัด ไปไปไป นี่ร้านมันคือร้านไหน ร้านอะไรอ่ะ ร้านอะไร เน่เน่เน่ไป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  เจิบ ขับรถแว้นเลยครับ เหมือนคลิปนี้มาขับรถให้คนดูมากกว่านะ เออ จริงไหมจริงไหม ไปไปไปตรงนี้ไปเลย ฉันเริ่มจำได้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหน เริ่มจำได้แล้ว แต่จะลืมอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะตอนเนี้ย ไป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 เอ้ย คือไม่ได้ไปนานมากเลยร้านเนี้ย แบบขับรถไปอะ เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นว่ามันคือร้านอะไรไป go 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 อุ้ยใช่ป่ะเนี่ย เออใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวไปอีกไปอีก ร้านนี้มันโคตรไกลเลยบอกเลย โคตรไกลพูดจริงพูดเลยไม่เคยโกหก ไม่อยากไปทางนี้ อ่ะไป ไป ไปดิไปดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดิ จืบจืบจืบ อ่ะ นี่แหละนี่แหละไปอย่างนี้นี่แหละ อ่ะ ไปไปอ่ะเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่อยู่ร้านเลยละกัน7 นาทีแล้วอะขับรถอะอ่ะไป อ่ะก็มาถึงร้านแล้ว ก็ขอวาร์ปเลยละกันคือมันไกลมากร้านนี้เลยโอ้ร้านอาหารที่แบบสุดยอดจริงๆนะเดี๋ยวกลับไปกินซูชิ อันนี้ฉันก็จะวาร์ปไปวาร์ปมาคือจะไม่นี่ละจะไม่ใช้รถแล้วมันแบบนานมากอะโอ้โห อร่อยจังเลย อร่อยมากเลยแหละฉันบอกเลยนะ อร่อยจริงป้าเดี๋ยววันหลังพามาอีก จริงสิแล้วฉันนั่งไหนล่ะ นั่งไหนก็ได้นะโต๊ะมันไม่ว่างแล้ว นั่นแหละนั่นแหละ อร่อยร้านนี้อร่อยมากเลยนะแพงด้วยนะ บอกเลยแพงแพงแน่อาหารอย่างเงี้ยเดี๋ยวฉันจ่ายตังก่อน นี่คุณคะราคาเท่าไหร่คะ40,000 บาทค่ะเออไม่ใช่สิคะ ประมาณ 1,500 บาทค่ะเมนูทั้งหมดนะคะมีทั้งแซลมอนสเต็กหยุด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 ไม่ต้องพูดเรื่องเมนูนะคะอาจ่ายตังเลยดีกว่านะก็ใช้เงินสดค่ะนี่ค่ะเอาไปเลยค่ะเอ้าขอบคุณค่ะ ไปไปเพื่อนเพื่อน เพื่อนคนนั้นยังกินไม่เสร็จอีกเหรอเอ้ยรอฉันด้วย รอแล้วไปไปเดี๋ยวเราไปร้านนู้นกันต่อไปต่อที่ร้านนั้นถ้ามีอีกมิ้นมาได้เลยนะแบบถ้าสมมติว่าเราไปไม่หมดอ่ะ ไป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  โอ้ยแบบ ยังไม่อิ่มพอเลยต้องกินร้านนี้อีกสักร้านหนึ่งอิ่มพอดีแล้วก็ไปต่อด้วยซูชิท้องแตก นะ อ้าวไม่มีตังค์แล้วเพื่อนรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามา เราไปเอาตังค์ก่อนเราลืม วันนี้ลืมไปว่าจะกินแบบหนักๆไงเดี๋ยวกลับมาเอาตังค์ที่บ้านก่อนอายเพื่อนเขาไหมเนี่ย อ่ะไป ตรงไหนนะนี่ไง อ่ะ เพื่อนฉันมาแล้วนะฉันไปเอาตังมาฉันลืมเอาตังมาน่ะ โอ้ยลืมตังแล้วเมื่อกี้จ่ายด้วยอะไรจ๊ะ ก็จ่ายด้วยเงินไงแต่ว่าแบบ คือแบบ เงินมันไม่พออ่ะเอาเพื่อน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 ไม่สั่งกันอ่ะ อุ้ยอาหารเมื่อกี้คือแบบน่ากินนะ อ่ะลุกมา ดุเพื่อนดุเพื่อนเหมือนดุคนบางคน นี่หุยเป็ดย่างอร่อย อร่อยแถมมีปลาด้วยนะมีลูกชิ้น เฮ้ยอันนี้ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะเนี่ยมีข้าวด้วยโหอาหารญี่ปุ่นสุดยอด เราไปต่อกันที่ร้านซูชิกันดีกว่าเพื่อนๆแล้วก็ไปต่อที่ร้านเค้กก็คือร้านขนมก็เอาที่เป็นของกินอ่ะจัดมาให้หมดเลย อุ้ยเงิน อุ้ยไม่ใช่เงินดิเงินน่ากินเหรอ นี่เธอไม่สั่งเหรอฮะ สองคนนั้นไม่สั่งล่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้าร้านเมื่อกี้ฉันไม่ได้จ่ายตังค์หรือเปล่า อ๋อโอนไปโอน ก็คือโอนทิป เดี๋ยวเราต้องกลับไปจ่ายตังค์เขาแป๊บหนึ่งแบบไปจ่ายตังค์แป๊บนะ เมื่อกี้ฉันลืมจ่ายตังค์ค่ะนี่ค่ะตังค์เอาไปค่ะ5 บาทพอนะคะ โอเคครับวันนี้ร้านเราจัดโปร5 บาทได้ครับ โอเคค่ะโอ้โหคือแบบกินข้าวยังไงลืมจ่ายตังค์ ถ้าเป็นชีวิตจริงคงไม่มีใช่ไหมโปร5 บาทอ่ะไปต่อที่ร้านเค้กไปเอาเพื่อนมาด้วย มาแล้วนะร้านเค้กฉันซื้อให้เพื่อน เอาทุกรสค่ะเอาทุกรสเพราะว่าเพื่อนฉันมีหลายคน เอาไปจ้ะเธอหนึ่งอ่ะแล้วก็เธออีกหนึ่ง แล้วก็เธอ อุ่นเธอเอาไป อ่ะแล้วก็เธอ ไม่ใช่เธอไม่ใช่เธอไม่ใช่เธอไม่เธอได้ไปแล้วเธอจะมาเอาอีกไม่ได้นี่ อ่ะเอาไป แล้วฉันก็กินเค้กช็อกโกแลตอย่างอร่อยโอ้ยอร่อยมากวันนี้อิ่มแล้วจ้าทุกคน ฉันก็อิ่มแล้วนะกลับบ้านได้แล้วโมโหแล้วเนี่ยอิ่มแล้วโมโหมากเลย ได้ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วแล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะบ๊ายบายไปแล้ว